สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IMC Channel แล้วก็อยู่ผม imochy นะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาสอดส่องนะครับเจ้าตัว iphone SE ปี 2020 นะครับก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับสาวก Apple หลายๆคนนะครับที่รอคอยกับ iphone SE ปี 2020 นะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูสเปคกันคร่าวๆนะครับมาวิเคราะห์กันนะครับว่า iphone SE เนี่ยน่าซื้อไหมในปี 2020 แล้วก็ในช่วงโควิดแบบนี้นะครับคือช่วงโควิดแบบนี้เนี่ยมันก็ต้อง save ตังค์อะเนาะนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่แบบเอ้ยมือถือเก่าพัง SE ออกมาพอดีเนี่ยควรที่จะไปซื้อหรือเปล่านะครับวันนี้ผมจะเอามาเปรียบเทียบกับสมาร์ทโฟน 3 รุ่นนะครับก็จะมี iPhone 8 นะครับ iPhone XR แล้วก็ iPhone SE นะครับมี 3 รุ่นเอามาเปรียบเทียบกันเลยนะครับว่ามันมีอะไรดีไปกว่าตัวเก่าๆนะครับหรือว่าตัวเก่าๆบางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็อย่างแรกที่ดีกว่าแน่นอนนะครับก็คือราคาที่เปิดมาได้แบบแจ่มแมวแวววับมากๆนะครับกับราคาที่ 14,900 บาทนะครับราคาเริ่มต้นกับ 3 สีนะครับก็จะมีสีขาวนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะสีขาวนะครับสีดำนะครับแล้วก็จะมีสีแดงนะครับผมว่าสีแดงเนี่ยน่าจะขายดีมากๆนะครับ Red Product เนี่ยนะครับผมความจุเริ่มต้นจะเป็น 64 GB นะครับแล้วก็จะเป็น 128 นะครับแล้วก็สูงสุดที่ 256 GB นะครับก็ถ้าเกิดว่าแนะนำนะครับก็ซื้อ 128 นะครับก็คือราคากลางๆกำลังดีเลยนะครับ 14,900 เนี่ยเปิดออกมาถูกมากเลยนะครับถึงแม้จะเป็น 256 เนี่ยก็ยังถูกอยู่นะผมว่าคือ iPhone อ่ะมันเปิดตัวมาแต่ละอย่างอ่ะแต่ละรุ่นของมันอ่ะก็คือ 20,000 ขึ้นตลอดเลยนะครับสำหรับ iPhone นะตอนผมซื้อ iPhone 5s ผมจำได้ว่า 16 กิกอ่ะมันเริ่มต้นที่ 23,000 กว่าบาทนะครับ 23,900 มั้งตอนนั้นนะที่ผมซื้อนะครับคือราคามันเปิดมาเนี่ยก็ 20,000 ขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยนะครับก็เปิดมาได้ถูกมากๆนะเป็นราคาที่น่าประทับใจนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันนะครับสเปคผมก็พอดูมาคร่าวๆแล้วแหละนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบดูอะไรละเอียดนะครับเดี๋ยวเราจะดูไปด้วยกันนะครับก็สีเนี่ยมีให้เลือกเหมือนกับ iPhone 8 เลยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสเปค iPhone XR แล้วก็ยัดเข้ามาในรูปทรงของ iPhone 8 นะครับคืออันนี้ที่ผมคิดไว้นะครับแต่ว่าพอไปดูจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีหลายอย่างที่ว้าวอยู่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเรามาเริ่มที่ข้อมูลแบบสั้นๆกันก่อนเลยนะครับอันนี้คือผมเปรียบเทียบจากเว็บ Apple โดยตรงนะครับดังนั้นเนี่ยข้อมูลเนี่ยเที่ยงตรงแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ตี 2แล้วไอ้เหี้ยแม่งไม่เที่ยงตรงแล้วเนี่ยนะครับก็ทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับหน้าจอเนี่ยจะเป็น 4.7 นิ้วสำหรับ iPhone SE ก็คือเท่ากับ iPhone 8 เลยนะครับก็จะเล็กกว่า iPhone XR นะครับคือจริงๆแล้วอ่ะหน้าจอมันเท่ากันแต่ว่า iPhone XR มันจะมีแค่แบบติ่งข้างบนอ่ะนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นหน้าจอ 16:9 สำหรับ iPhone SE นะครับก็สำหรับคนที่ชอบหน้าจอเก่าๆของ iPhone แล้วกันนะครับอาจจะไม่ชอบหน้าจอใหม่ๆของ iPhone เนาะนะครับดีไซน์ของด้านหลังตัวกล้องเนี่ยกล้องก็จะเป็นกล้องเดี่ยวเหมือนกันทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ก็กล้องเนี่ยจะเหมือนกับ iPhone 8 นะครับทุกจุดเลยไม่ว่าจะเป็นรูไมค์รูแฟลชเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ iPhone XR เนี่ยพวกรูไมค์กับแฟลชเนี่ยจะอยู่ข้างล่างจะอยู่ข้างใต้กล้องนะครับแต่ว่านี้ก็คือจะอยู่ข้างๆกล้องนะกล้องหน้าเนี่ยก็จะเป็น FaceTime แบบ HD นะครับแล้วก็ความละเอียดกล้องหน้าเนี่ยจะเท่ากันทั้ง 3 รุ่นเลยก็คือ 7 ล้านนะครับแต่ว่าจะมีความแตกต่างในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับวิดีโอเนี่ยจะถ่ายได้ Full HD 30 เฟรมนะครับสำหรับกล้องหน้า iPhone SE กับ iPhone 8 จะเหมือนกันนะครับแต่ว่า iPhone XR เนี่ยจะถ่ายได้สูงสุด Full HD 60 เฟรมนะครับอันนี้ก็ใครที่แบบทำคอนเทนต์นะครับทำ vlog อะไรเงี้ยที่ถ่ายหน้าตัวเองใช้กล้องหน้าแล้วทำคอนเทนต์แบบ Full HD 60 เฟรมเนี่ยตรงนี้ก็จะไม่ได้ไปนะครับผมส่วนการปลดล็อกเนี่ยก็แน่นอนครับเป็น Touch ID นะครับก็จะแตกต่างกับ iPhone XR นะครับที่เป็น Face ID นะครับผม อันนี้คือเป็นที่ฮือฮามากนะครับสำหรับ CPU นะครับ CPU เนี่ยก็ยัด A13 Bionic มาให้เลยนะครับก็เป็นชิปเซตตัวเดียวกับ iPhone 11 11 Pro แล้วก็ 11 Pro Max นะครับคือผมว่ารู้สึกว่า ไอ้เจ้าตัว SE เนี่ยมันทำออกมาสำหรับคนที่เล่นเกม <laughs> เล่นเกมนะครับก็คือแบบสเปคอะด้วยความที่จอเป็น LCD นะครับจอเป็น LCD เนี่ยมันกินพลังงานน้อยอยู่แล้วนะครับแล้ว A13 เนี่ยแม่งเป็น CPU ที่กินพลังงานน้อยเข้าไปอีกนะครับผมก็คือแบบ มันประหยัดพลังงานมากอะแล้วเจ้าตัว SE ปี 2020 สามารถรองรับ Fast Charge ได้นั่นเองนะครับผมก็เป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับแต่แถมมาในกล่องไหมเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้คือผมยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้ว่าแถมมาในกล่องไหมนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมว่าไม่น่าจะแถมนะฮะ14,000เนี่ยถ้าแถม Fast Charge เนี่ยโอ้โห คนซื้อ iPhone 11 เนี่ยคือร้องร้องเลยอะนะครับน่าจะไม่แถมมาแต่ว่ารองรับนะก็สามารถไปซื้อแยกใช้ได้นะครับก็เหมือนเดิมครับถ้าเกิดอยากได้ของถูกก็ ZMI นะครับโปรโมทแม่งทุกคลิปเลยนะครับเข้าด้วยนะครับ ZMI นะครับผมกราบมาตรงนี้นะฮะทีเนี้ยในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยนะครับแบตเตอรี่เขาเคลมว่าใช้งานได้นานใกล้เคียงกับ iPhone 8 นะครับคือใกล้เคียงในที่นี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า คือมันทำได้ดีกว่าหรือมันทำได้แย่กว่า iPhone 8 แต่ว่าถ้าเกิดเราวิเคราะห์จากที่เขาเขียนมาเนี่ยทำงานได้นานใกล้เคียงกับ iPhone 8 มันคือ iPhone 8 อึดกว่านะครับคือถ้าเขาพิมพ์มาอย่างเงี้ยนะแต่ว่าอึดกว่าหรือไม่อึดกว่าเนี่ยมันก็ต้องไปใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับผมคิดว่าน่าจะอึดกว่าเพราะว่าด้วยความที่ CPU มันประหยัดพลังงานมากกว่าเนาะนะครับสำหรับ A13 แต่ว่ามันก็แรงเหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยก็ต้องรอไป test การใช้งานจริงอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันใช้งานได้นานกว่า iPhone 8 หรือเปล่านะครับแต่ว่าที่รู้ก็คือสู้ XR ไม่ได้นะครับ XR เนี่ยแบตอึดกว่านะครับแน่นอนเลยนะครับก็น่าเสียดายในตรงนี้เนาะนะครับน่าจะทำงานแบบได้ดีกว่า iPhone XR อะไรเงี้ยนะครับ ก็มาตรฐานกันน้ำครับ1เมตร30 นาทีนะครับก็เท่ากันเลยทั้ง 3 ตัวนะครับความจุเนี่ยมีให้เลือกเยอะกว่า iPhone 8 แล้วก็ XR นะครับมีทั้งหมด 3 ความจุเนาะเพิ่ม 256 กิกขึ้นมานะครับทีนี้เนี่ยในเรื่องของจอภาพตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะขัดใจนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูเลขสเปคเนี่ยคุณจะไม่ค่อยเห็นอะไรใช่ไหมแต่ว่าจอภาพของ iPhone SE ปี 2020 เนี่ยนะครับไม่มี 3D Touch มาให้นะครับ 3D Touch ก็คือการแตะเข้าไปเบาๆแล้วเป็น preview ภาพแตะแรงๆเพื่อดูรูปภาพเต็มเนี่ยไม่มีให้นะครับเป็นการแตะแบบสั่นนะครับแตะค้างเพื่อสั่นนั่นเองนะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีเดียวกับ iPhone XR นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะแต่ว่าในเรื่องของจอภาพเนี่ยต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็เหมือนกับ iPhone 8 เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นจอภาพเดียวกันเลย port มาเหมือนกันเลยนะครับผมเพียงแค่จอภาพของ iPhone 8 เนี่ยหรือ 8 Plus เนี่ยมันเป็น 3D Touch ได้นะครับแต่เจ้าตัวนี้ไม่มีให้นะครับก็น่าเสียดายกันเลยทีเดียวนะครับมาในส่วนของน้ำหนักบ้างนะครับน้ำหนักเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ 148 กรัมนะครับก็เท่ากับ iPhone 8 เลยนะครับมันคือ iPhone 8 ยุค 2020 นั่นเองนะครับผมน้ำหนักเท่ากันนะการกันน้ำกันฝุ่นอะไรก็รองรับ IP67 เหมือนกันเลยนะครับ ในส่วนของกล้องเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกล้องกันบ้างนะครับในส่วนของกล้องเนี่ย12 ล้านเท่ากัน f 1.8 เท่ากันนะครับ ระบบป้องกันภาพสั่นไหวนะครับก็เหมือนกับ iPhone 8 เลยนะครับแล้วก็ iPhone XR ด้วยนะครับซูมได้เท่ากันทั้ง 3 ตัวเลยนะครับที่ 5 เท่านะครับมี True Tone มาให้นะครับแฟลชแบบ True Tone นะครับเหมือนกันเลยนะครับทีนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยจะพัฒนามานะครับจาก iPhone 8 ตรงที่สามารถถ่าย Portrait ได้นะครับก็ Portrait เนี่ยผมคิดว่ากล้องหลังของมันเนี่ยยกมากับ iPhone XR เลยนะครับก็คือสามารถถ่าย Portrait ได้โดยที่ระยะเนี่ยไม่ต้องถอยเลยนะครับ แล้วก็มี Light Studio มาให้ด้วยมี HDR มาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีบอกนะว่ามี Night Mode มาให้นะครับ ผมว่าน่าจะไม่มี Night Mode มาให้สำหรับเจ้าตัวนี้นะแสงไฟอะไรเงี้ยนะครับทำได้เหมือน iPhone XS หรือ XS Max นะครับแสงไฟเวทีขาวดำกับดำ High Key นะครับคือตรงนี้เนี่ย XR จะไม่มีนะครับ XR เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์3แบบนะครับแต่ว่าของ iPhone SE เนี่ยจะมี 6 แบบนะครับก็ เยอะขึ้นมานะครับในส่วนนี้มีความแตกต่างแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาคือส่วนมากผมก็ไม่ได้ถ่ายขาวดำอยู่แล้วนะครับการบันทึกวิดีโอนะครับสำหรับกล้องหลังเนี่ยนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับสามารถถ่ายได้ 4K 60 เฟรมยาวๆนะครับ Full HD ก็ได้เหมือนกันนะครับผมทีนี้เนี่ยช่วง dynamic กว้างขึ้นสำหรับวิดีโอที่มีอัตราความเร็ว frame rate สูงอ๋อตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการถ่าย timelapse นะครับถ่าย timelapse เนี่ยปกติถ่าย timelapse เนี่ยของ iPhone 8 นะครับมันจะ crop เข้าไปนะครับแต่ว่า iPhone SE จะไม่ crop นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ ระบบป้องกันภาพสั่นไหวสำหรับวิดีโอมีทั้งหมด 3 ตัวเลยนะครับซูมได้ 3 เท่าเท่ากันนะครับ วิดีโอ Quick Take นะครับอ๋อเจ้าตัว iPhone SE เนี่ย Quick Take ก็คือเวลาเราเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูแล้วกันนะ ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ Quick Take ก็คือสมมติว่าคุณเปิดหน้าโทรศัพท์มาแบบนี้นะครับอ่ะให้ดู แล้วคุณกดตรงนี้ค้างมันจะเป็นการถ่ายวิดีโอเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือถ่ายวิดีโออยู่นะครับผมก็คือเป็นการถ่ายวิดีโอเลยลากขึ้นก็ได้นะครับลากขึ้นก็จะถ่ายได้เหมือนกันนะครับผม เนี่ยมันก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอแบบสั้นนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าลากไปทางขวาเนี่ยก็จะเป็นการล็อกถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ คือสำหรับคนที่แบบอยากจะถ่าย Instagram นะครับ ลง Story IG อะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถยกขึ้นมาถ่ายได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเข้าแอป Instagram นะครับ บางครั้งบางจังหวะที่เราต้องการเก็บ moment นั้นจริงๆ แบบรวดเร็วเนี่ยนะครับ ก็สามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายได้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้แบตก็แดงแล้วนะครับ ต้องรีบพูด โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี slow motion ได้ด้วยนะครับที่ 1080p 120 เฟรมนะครับ ก็ ถือว่าโอเคเลยนะ ทั้ง 3 ตัวก็เหมือนกันนะครับ มีระบบ Time Lapse นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เป็นบันทึกเสียงแบบสเตอริโอด้วยนะครับ iPhone 8 จะไม่มีนะ เจ้าตัวนี้จะเป็นบันทึกเสียงแบบสเตอริโอนะครับ กล้องหน้านะครับ FaceTime HD นะครับ แล้วก็ 7 ล้านเท่ากันนะครับ แต่ว่า XR เนี่ยกล้องจะเป็น True Depth นะครับ F เท่ากันเลยที่ 2.2 นะครับ Retina Flash เหมือนกัน HDR สำหรับการถ่ายภาพเนี่ยเหมือนกันเลยทั้ง 3 ตัวนะครับ ก็ SE กับ XR เนี่ยจะทำ Portrait กล้องหน้าได้ด้วยนะครับผม แต่ว่าจะเสียเปรียบในเรื่องของวิดีโอนะ วิดีโอเนี่ย XR จะได้ Full HD 60 เฟรมนะครับ เจ้าตัวนี้จะได้ 1080p 30 เฟรมในส่วนของ SE นะครับ ส่วนในเรื่องของระบบไร้สายอะไรอย่างนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ เป็น Wi-Fi 6 นะครับทั้ง 3 รุ่นเลย นะครับ เดี๋ยวจะต้องรอดูตัวเครื่องจริง ๆ อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ยังดูแบบแค่เลขสเปคอยู่นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าเลขสเปคบางครั้งมันไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดีซะทีเดียวนะ มันต้องอยู่ที่การใช้งานจริงด้วยนะครับผม การเล่นวิดีโอเนี่ยรองรับ HDR10 ด้วยนะครับ ตัวนี้เขาก็เคลมว่าการใช้งานพลังงานแบตเตอรี่เนี่ยคือเหมือน iPhone 8 เลยนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการมาดูสเปคคร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดว่าให้ผมวิเคราะห์นะครับ ผมว่าสเปคเนี่ยนะครับ ประมาณ 80% นะ 85%เลยก็ได้นะครับ ก็คือเป็นสเปคของ iPhone 8 นะครับ จะมีแค่ในเรื่องของ CPU ที่เป็นตัวชูโรงของเขานะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องเนี่ย ผมว่ากล้องเนี่ย port มาจาก iPhone XR สำหรับกล้องหลังนะครับ port มากับ iPhone XR เลยนะครับ น่าจะกล้องตัวเดียวกันด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยก็จะเป็นกล้องของ iPhone 8 นะครับ เพราะว่าถ่ายได้ Full HD 30 เฟรม f เท่ากัน แล้วก็ FaceTime ได้ที่ 720p เท่ากันนะครับผม แล้วก็ ในเรื่องของระบบการ Fast Charge เนี่ยนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับกับ iPhone 8 อะไรอย่างนี้นะครับ คือถามว่าคุ้มไหมนะครับ ผมมองว่าคุ้มนะครับ ใครที่จะตัดสินใจซื้อ iPhone 8 อยู่เนี่ย ผมว่ามาซื้อ iPhone SE เนี่ย ผมว่าน่าจะดีกว่านะครับ แล้วด้วยรูปทรงที่มันดีด้วยนะครับสำหรับ iPhone SE นะครับ รูปทรงเห็นเขาบอกว่ามันเป็นแบบขอบนี่ใช่ไหม เป็นหน้าจอแบบ 4.7 นิ้วเนี่ยนะครับผมว่าใครที่ตัดสินใจจะซื้อ iPhone 8 อยู่นะครับผมว่ามาซื้อ iPhone SE น่าจะคุ้มกว่านะครับด้วยที่ CPU ด้วยนะครับ แล้วก็ราคาที่ถูกกว่ากันด้วยนะครับเดี๋ยวดูราคา iPhone 8 ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ iPhone 8 เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ขายแล้วนะมันไม่บอกราคาเนี่ยนะครับ iPhone 8 น่าจะไม่ขายแล้ว นะครับผมก็เนี่ยซื้อ SE ดีกว่านะครับผมราคาก็ถูกกว่า iPhone XR ด้วยแต่ว่า CPU แรงกว่า iPhone XR แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยก็ต้องไป iPhone XR นะครับเพราะ iPhone XR เนี่ยจะเป็นจอแบบใหม่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเล่นหรือว่าการดูหนังอะไรเงี้ยมันก็สัดส่วนจอมันจะเป็น 6.1 นิ้วนะครับผมส่วนตัวแล้วถ้าเกิดเป็นผมนะถ้าเกิดว่าโทรศัพท์เครื่องเก่าผมพังอะสมมติว่าผมจะซื้อโทรศัพท์สักเครื่องนึงเนี่ย นะครับผมจะซื้อ iPhone ผมชอบ iPhone XR มากกว่านะครับด้วยความที่ผมนะติดจอแบบนี้ไปละนะครับผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะเรียกว่าเป็นจอแบบ ไร้ปุ่มโฮมไปแล้วแล้วกันนะครับคือผมติดกับ Face ID ไปแล้วนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าiPhone XR น่าจะดีกว่าสำหรับตัวผมนะครับสำหรับคนอื่นก็แล้วแต่การใช้งานนะครับแต่ว่าราคา 14,900 เนี่ยผมว่าเป็นราคาที่ เรียกได้ว่าราคานักเรียนนักศึกษามากนะครับเป็นแบบใครที่เป็นผู้ปกครองนะครับจะซื้อโทรศัพท์ให้ลูกหลานนะครับแบบซื้อโทรศัพท์ราคาย่อมเยาแต่ว่าการใช้งานดีแล้วก็เป็นแบรนด์ Apple ด้วยนะครับผมว่าก็ iPhone SE เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับแบบเฮ้ยเราได้ใช้ Apple เว้ยเฮ้ยราคาแบบ 14,900 เองนะครับคือเมื่อก่อน iPhone มันจะแบบ <laughs> ราคาแบบเกินเอื้อมมากแล้วเปิดมาราคา 14,900 ผมบอกเลยนะครับตบ Android ยับนะครับทุกตัวนะครับราคา 14,000 เนี่ยเอามาเลย Android ตัวไหนก็ได้นะครับมาสู้กับ SE เนี่ยโอ้โห ชิปเนี่ยโอ้โห CPU น่าจะไม่สู้อะนะครับแต่ว่าน่าจะแพ้ในเรื่องของแบบเทคโนโลยีนะครับ Android เนี่ยเขาจะยัดเทคโนโลยีใหม่ๆมาให้นะครับแต่ว่าถ้าได้พูดถึงความเสถียรกับ CPU เนี่ยก็ต้อง iPhone อยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับก็เดี๋ยวรอได้เล่นตัวจริงก่อนนะครับผมก็จริงๆแล้วก็มีแพลนที่จะซื้ออยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็ รอติดตามแล้วกันนะครับสำหรับรีวิวเต็มสำหรับ iPhone SE นะครับผมก็คลิปนี้มาสอดส่องวิเคราะห์นะครับสำหรับ iPhone SE ปี 2020 นะครับผมก็วางจำหน่ายแล้วนะถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้แล้วแบบตัดสินใจได้ก็สั่งซื้อได้เลยนะครับผมอย่าลืมซื้อ fast charge ด้วยนะครับจะได้ใช้ iPhone แบบมีความสุขนะครับผมก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ